กินนะลูกกินนะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแมวริมคลองวันนี้อยู่วัดนะคะ วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบ ตุลานะ เด็กๆกินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะ นอนกันแล้ว อันนี้ของเล่นที่คุณซี ส่งมาให้นะคะ วันนี้มาใหม่ๆเลยโอ่ง ที่นอน นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆความช่วยเหลือนะคะ ที่ส่งมาให้เด็กวัดเนาะ ไม่ว่าจะส่งเป็นของเล่น เป็นอาหาร เป็นทรายนะคะ หรือช่วยเหลือ ค่ารักษามานะ ที่ก็เก็บไว้ใช้ให้เด็กๆที่วัดนะคะ ต้องเด็กๆต้องใช้ทราย อาหารเปียกอาหารเม็ดนะคะ กินกันอยู่นะ ก็ ขอบคุณนะคะ ที่เมตตาเด็กวัดให้ มีที่อยู่ที่กิน มีอาหารให้กินอิ่มท้องจ๊ะเอ๋ มองเห็นอะไรไหมคะ <laughs> สีดำๆอยู่ข้างใน นะครับ ลูกต้นหยุด ก็คลิปนี้ก็ ที่ฝากเด็กวัดไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ